ท่านที่เป็นแฟนคุณชายทั้งหลายนะฮะ
ค่ะ
คราวนี้จะมีหนึ่งคุณชายจะไปสลับกับอ่าอีกหนึ่ง อะไรยังไงอะยังไงนะ
ก็มาที่ข่าวของคุณชายรัชชานนท์นะคะหนุ่มบอมธนินที่หลังจากจบซีรีส์สุภาพบุรุษจุฑาเทพนะคะกระแสดีมากๆล่าสุดช่องสามก็มีผลงานละครป้อนเรื่องใหม่นะคะต่อทันทีเลยชื่อเรื่องคิวบิกค่ะ
อืม อืม คิวบิก
ชายเรื่องนี้นะคะก็โคจรมาประกบกับนางเอกสาวหน้าใสน้องมิ้นต์ ชาลิดาค่ะ
เพียงขวัญ
อ่าเพียงขวัญของเราในคุณชายรณพี ค่ะเมื่อวานทั้งคู่ก็มีการ
อืม
fitting เสื้อผ้าหน้าผมกันนะคะที่บริษัทยูมาค่ะ
อืม
หนุ่มบอมก็ได้พลิก character จากบทคุณชายนะคะในเรื่องนี้มาเป็นเจ้าพ่อมาเฟียของเกาะฮ่องกง
อื มมาเฟียเลยนะเนี่ย
อ่าเป็นหนุ่มแบบหนุ่มหล่อสุขุมเยือกเย็นอะไรแบบนี้นะ
เข้มเข้ม
แล้วมิ้นท์ล่ะแล้วมิ้นท์ล่ะ
คะ สาวมินก็จะเป็นสาวห้าวแก่นแก่นปากเก่งแล้วก็แต่ว่ามีความแบบฉลาดปราดเปรื่องอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม อ่ะไปฟังมีไหมมีเสียงไหมฟังดูหน่อยฮะ
ก็ค่อนข้างจะพลิกไปเลยนะ ก็เป็น มาเฟียไปเลย ไม่เหมือน character เรื่องก่อนเลยแทบจะไม่มีส่วนไหนที่เหมือนกันเลยครับก็นึกออกแล้วมีส่วนหนึ่งเหมือนกัน บรรยายไปว่าหล่อ
แหม่ของหนูแตกต่างจากเรื่องที่แล้วเลยค่ะ จะเป็นเด็กมอมแมมเลอะเทอะ จะต้องแบบว่าไปแบบว่าใช้หนี้แทนพ่อ
อืม
ก็จะถูก
อืม
ถูกมาเฟียเนี่ยจับตัวไปเออดูแล้วมันก็ขำ
สนุกนะมีมีเสน่ห์เยอะเหมือนกันครับเรื่องนี้
ใช่ค่ะเรื่องนี้แบบว่าต้องมีอะไรหลายอย่างด้วยทั้งบูแอคชั่นทั้งความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โหต้องมีโฆษณาซะเยอะเลยถ้าเราทำไม่ดีนี่แย่นะเนี่ย
แน่นอนต้องทำออกมาดีแน่นอนค่ะ ยังไงก็ฝากอย่าลืมติดตามชมด้วยนะคะ
ขอบคุณมากครับ
นั่นแหละฮะท่านผู้ชมอ่ะโปรดติดตามนะฮะท่านที่รอคอยว่าอ่ะดาราจากคุณชายทั้งหลายจะมาเล่นละครต่อเมื่อไหร่ก็เริ่มแล้วนะฮะ
ค่ะ
ใช้เวลาสักนิดหน่อย เราปิดท้ายกันที่พี่งัดพามิสไทยแลนด์เวิลด์ไปไหนกันแล้วเนี่ย